ธรรมโอสถอำนาจจิตพิชิตโรค หลวงปู่คำดี ปัญโยภาโส เป็นศิษย์ก้นกุฏิของอริยสงฆ์องค์อรหันต์ คือหลวงปู่ฟั่นอาจโร เข้ารับการอุปสมบทเป็นภิกษุ เมื่อปีพุทธศักราช 2490 ชื่อของท่านซ้ำกันกับหลวงปู่คำดีประภาโส ซึ่งเป็นอัครศิษย์ของหลวงปู่มั่น รุ่นเดียวกับหลวงปู่ฟั่นและหลวงปู่ขาว จึงเรียนมาเพื่อทราบแต่แรกป้องกันความสับสน พรรษาแรกของชีวิตนักบวช หลวงปู่คำดีปัญโยภาโส สอบนักธรรมเอกได้ พรรษาที่สองก็สอบบาลีไวยากรณ์ได้อีก แต่เกิดความรู้สึกขึ้นมาว่า นี่อาตมาจะต้องเรียนอีกนานแค่ไหนถึงจะรู้แจ้งตามคำสอนของพระพุทธองค์ มองดูสิ่งรอบตัวก็เห็นแต่ความจำเจซ้ำแล้วซ้ำเล่า พระเณรได้เวลาเรียนก็มานั่งที่โต๊ะในห้องเรียน บ้างพูดคุยกันในเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับธรรมะ ฉันเช้าไม่ทันไรก็ต้องมานั่งฉันเพลอีกแล้ว พระเณรบางรูปอยู่วัดเดียวกันนานเข้าทำท่าจะต่อยตีกันเสียด้วยซ้ำยิ่งดูไปยิ่งไม่เห็นสิ่งที่เป็นแก่นสารสาระ ใจเลยคิดว่าจะลาสึกไปเป็นครูสอนตามโรงเรียนประชาบาล วันหนึ่ง มีโยมชาวบ้านทำบุญบ้าน นิมนต์ท่านและครูบาอาจารย์หลายองค์ไปสวดมนต์เพื่อเป็นสิริมงคล อาทิเช่นหลวงปู่ฟั่นอาจารโร หลวงปู่อ่อนญาณสิริเป็นต้น ได้เห็นครูบาอาจารย์มีปฏิปทาน่าเลื่อมใสมาก ตอนนั้นหลวงปู่ฟั่นมีอายุประมาณ40 ปี ส่วนท่านเพิ่งบวชได้เพียง2 พรรษา ครั้นทราบว่า หลวงปู่ฟั่นจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าธาตุนาเวง จึงรอนแรมไปกราบนมัสการเพื่อฝากตัวเป็นศิษย์ หลวงปู่ก็ว่า ดีแล้ว เรียนปริยัติไปมันไม่สุดทางหรอก มันต้องเรียนต่อไปอีกไม่จบในชาตินี้ ออกพรรษาแล้วท่านยังไม่ได้ไปอยู่อบรมธรรมะกับหลวงปู่ฟั่นทันทีเลย หากแต่กราบลาพระอุปัชฌาย์ ออกธุดงค์เดี่ยวเพื่อหาประสบการณ์เสียก่อน โดยออกจากวัดโพนธารามจังหวัดสกลนคร อันเป็นวัดที่ท่านบวช มุ่งหน้าไปสู่ป่าแถบถิ่นอำนาจเจริญ ประดุจนกที่หลุดรอดจากกรงขัง ได้โบยบินเข้าสู่ป่าเขาไพรกว้าง ค่ำไหน อธิษฐานปักกลดพักแรมเจริญภาวนาทำสมาธิที่นั่น ความสงบวิเวกของป่า ทำให้เห็นจิตค่อยๆรวมเข้ามา เหมือนจอกแหนในหนองน้ำ ที่ลอยเข้ารวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนฉะนั้น แต่ทันทีที่ความมืด แผ่ครอบคลุมไปทั่วผืนป่า สัญชาตญาณที่ติดตัวมนุษย์มาตั้งแต่ครั้งดึกดำบรรพ์ คือการกลัวความมืด จะผุดขึ้นเล่นงานจิตใจอย่างแรง สิ่งที่ติดตามมาคือ แวบคิดไปถึงผีซึ่งฝังรากลึกอยู่ในจิตใจคนไทย เรื่องสงบจิตเพื่อเข้าถึงสมาธิเป็นอันเลิกพูดถึง เอาแต่นั่งเสียวสันหลังอยู่ในกลดยันเช้า ท่านแก้ไขความกลัวด้วยการพิจารณาค้นหาเหตุผล ก็จับเจ้าสิ่งที่เรียกว่าความกลัวได้อยู่หมัด ที่แท้จิตมันปรุงแต่งจนเกิดสัญญา ความจำได้หมายรู้ เกี่ยวกับสิ่งที่เคยหวาดกลัวในตอนยังเด็ก ที่กลัวก็เพราะจิตมันขี้ขลาด พอจับตัวขี้ขลาดได้ก็หายกลัวตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ส่วนความทุกข์ยากขณะปฏิบัติธรรมในป่าลึก ท่านย้อนระลึกไปถึงสมัยพุทธกาล เมื่อครั้งเจ้าชายสิทธัตถะทรงออกผนวด ความสุขสบายในวังซึ่งประดุจเมืองสวรรค์ถูกตัดทิ้งไปสิ้น ทรงเป็นบุคคลตัวเปล่า ไปสู้กับความทุกข์ยากนานับประการในป่าดงพงไพร กระทั่ง สามารถตรัสรู้เป็นจอมศาสดาเอกของโลก เราล่ะเป็นใครเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดานี่เอง แล้วการบวชเข้ามาปฏิบัติธุดงควัตรมีอะไรเป็นห่วงหรือเปล่า จิตก็ตอบว่าไม่มี ก็ถ้าไม่มีอะไรให้ห่วงกังวล แล้วจะมากลัวความลำบากอยู่ปฏิบัติธรรมในป่าทำไม ถามตอบจิตตัวเองอย่างนี้แล้วก็หายห่วงหมดกังวล เลิกสงสัยในข้อวัดปฏิบัติ มีจิตใจห้าวหาญที่จะไปให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ในชาตินี้ให้จงได้ หลังจากทดลองธุดงค์เดี่ยวอยู่ระยะหนึ่ง ก็มุ่งหน้าไปรับการอบรมในทางธรรม อยู่กับหลวงปู่ฟั่น4 พรรษา เป็นการอบรมอย่างเข้มงวดจริงๆ จะมีโอกาสพูด ก็เฉพาะตอนหยุดพักฉันน้ำร้อนน้ำชาเท่านั้น ใครมีอะไรข้องใจในข้ออรรถข้อธรรม ก็เรียนถามหลวงปู่ฟั่นจนหายข้องใจ แล้วแยกย้ายกันไปนั่งสมาธิเดินจงกรม ไม่มีเวลาเข้าที่พักกันเลย เมื่อจิตใจแคล่วคล่องว่องไวต่ออารมณ์ที่จะเกิด หรือกำลังเกิดอยู่ สติปัญญาก็ตามไปรู้เท่าทัน ทั้งนี้เพราะหลวงปู่ฟั่น สอนให้ฝึกฝนจิตใจ เมื่อใจมีกำลังแก่กล้าใจก็ย่อมมีความเป็นหนึ่งเดียวกัน คอยต่อต้านอารมณ์ต่างๆมิให้เข้ามาทำลายการปฏิบัติธรรมในทุกรูปแบบ ครั้นเกิดความเชื่อมั่นในตัวศิษย์ ศิษย์เองก็แน่วแน่แก่กล้า ดูแลจิตใจตัวเองได้ถึงขั้นเอาตัวรอดได้แล้ว หลวงปู่ฟั่นก็อนุญาตให้ออกธุดงค์เพื่อหาประสบการณ์ต่อไป การบุกป่าดงดิบสมัยนั้น แวดล้อมไปด้วยอันตรายทุกย่างก้าว ทั้งจากสิ่งที่มองเห็น เช่นสิงสาราสัตว์ดุร้าย และสิ่งที่มองไม่เห็นเพราะเป็นอาถรรพ์ประจำป่า เช่นภูตผีเปรตเป็นต้น แต่ครูบาอาจารย์มิให้ร่ำเรียนเวทมนต์คาถาไสยศาสตร์เพื่อป้องกันชีวิต เพราะธรรมะอยู่ฟากฝั่งของความตาย ใครที่ยังรักตัวกลัวตาย แสดงว่ายังเสียดายความทุกข์ ไม่กล้าเอาทุกข์เอากิเลสไปทิ้งในป่า ก็ต้องหอบหิ้วทุกข์ติดตัวไปอีกนับภพนับชาติไม่ถ้วน ป่าที่ท่านมุ่งหน้าไปมีทั้งป่าในเมืองไทย พม่าลาวอินเดียเนปาล โดยมีจิตใจที่ศรัทธาเลื่อมใส พระรัตนตรัยอย่างแรงกล้าเป็นสรณะที่พึ่ง แต่ท่านก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีจริง อย่างเช่นคราวหนึ่ง ท่านท่องธุดงค์ไปกับพระอาจารย์ถวิล จินธรรมโม ผู้แก่กล้าในทางธรรม มุ่งหน้าเข้าสู่ป่าเมืองสุโขทัย ขึ้นไปทำความเพียรบนยอดเขาหลวง ซึ่งปีนั้นบนภูเขายังเป็นป่าหลงสำรวจ ไม่มีร่องรอยมนุษย์ย่างกรายไปถึง สังเกตได้จากพวกสัตว์ป่า อาทิอีเก้งไก่ฟ้า เห็นพระธุดงค์เดินเข้าไปใกล้ๆก็หยุดยืนเบิ่งตามองเฉยๆไม่เพ่นหนีไม่ตื่นเต้นตกใจ บนเขาหลวงแห่งนี้นี่เอง ท่านพบเจอเจดีย์สมัยโบราณ อยู่ในสภาพปรักหักพัง มีพระเครื่ององค์เล็กเกลื่อนอยู่บริเวณฐานพระเจดีย์ พระอาจารย์ถวิลเก็บใส่ย่ามเป็นที่ระลึกจำนวนไม่มากนัก หลังจากนั้นก็ธุดงค์ต่อไปพักแรมอยู่ในป่าช้าแห่งหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันเป็นวัดคีรีวงศ์จังหวัดนครสวรรค์ ที่นี่มีทหารจากค่ายในจังหวัดแวะมากราบนมัสการ พระอาจารย์ถวิลก็มอบพระเครื่องที่ได้มาจากเขาหลวงไปเป็นที่ระลึกหนึ่งองค์ เมื่อกลับไปที่ค่าย ทหารคนนั้นต้องการทดสอบความขลัง เลยเอาปืนยิงแต่ยิงไม่ออก เท่านั้นเองทหารนายอื่นที่เห็นความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ แห่มาขอพระเครื่องจนหมดย่าม เหตุที่พระเครื่องสมัยดึกดำบรรพ์มีความเข้มขลังขนาดนั้น ก็ไม่ใช่อื่นไกลเลย เป็นเพราะโบราณอาจารย์ที่ปลุกเสกพระเครื่อง ได้ปฏิบัติธรรมสมาธิ กระทั่งมีอำนาจจิตเป็นมหัศจรรย์ ดังคำที่ว่าจิตเป็นใหญ่จิตเป็นประธาน เมื่อทำการประจุพลังจิตลงในวัตถุอันไร้ชีวิตจิตใจ วัตถุธาตุเหล่านั้นจึงบังเกิดความวิเศษเข้าถึงความศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างลึกลับ ดังตัวอย่างที่ท่านเอ่ยถึงหลวงปู่จันทร์เขมปัตโต ปีนั้นท่านธุดงค์ออกจากป่า กลับมาทางเมืองอุดร เป็นเหตุให้มีโอกาสได้พบเจอหลวงปู่จันทร์ ซึ่งเป็นอัครศิษย์รุ่นแรกของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต กิตติคุณเรื่องอำนาจพลังจิตสูงของหลวงปู่จันทร์ เป็นที่ยอมรับในหมู่พระป่าธุดงค์กรรมฐาน ตอนนั้นหลวงปู่จันทร์ พักอยู่ที่วัดศรีโพนเมืองจังหวัดสกลนคร ท่านได้ไปฝึกฝน การทำสมาธิกับหลวงปู่อยู่นานพอสมควร ก่อนหน้านี้พอดีท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์ หรือจูมพันธุโล อดีตพระป่า ซึ่งรับหน้าที่ในทางมีสมณศักดิ์ เพื่อเป็นสื่อเชื่อมโยงกับเถรสมาคม อำนวยความสะดวกให้แก่บรรดาพระป่าทั้งหลาย ปรากฏว่าท่านเจ้าคุณ เกิดอาพาธโดยโรคไต ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ในกรุงเทพ แต่ประจวบกับวัดป่าสุทาวาส ที่จังหวัดสกลนครมีงานตัดลูกนิมิต ท่านเจ้าคุณจึงต้องเดินทางกลับมาร่วมอยู่ในงาน การกลับมาคราวนี้ พอดีได้พบเจอท่านและหลวงปู่จันทร์เขมปัตโต โอกาสนั้นได้กราบเรียนท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์ ให้ทดลองรักษาโรคไตด้วยอำนาจธรรมโอสถดูบ้าง เพราะท่านเจ้าคุณได้บอกให้ฟังว่า เสร็จงานนี้งานตัดลูกนิมิต จะลงไปกรุงเทพอีกไปฉายเอ็กซเรย์ดูอีกที ก่อนจะเข้ารับการผ่าตัด หลวงปู่จันทร์เขมปัตโต ขอโอกาสให้ท่านเจ้าคุณนอนลง ทำการเพ่งจิตรักษาโรค เหตุการณ์วันนั้น หลวงปู่จันทร์เป็นหัวหน้าในการเพ่งกสิณ ท่านก็ช่วยเพ่งจิตเผาสิ่งเลวร้ายให้สูญไปจาก สรีระสังขารของครูบาอาจารย์ เมื่อแล้วเสร็จอาการไม่สู้ดีก็บรรเทาเบาลงทันตาเห็น ต่อมาท่านเจ้าคุณ ก็เดินทางเข้าสู่เมืองหลวง เพื่อเข้ารับการเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลจุฬา ปรากฏว่าไม่มีอะไรผิดปกติที่ไตของท่านเจ้าคุณอีกเลย สร้างความอัศจรรย์ให้แก่คณะแพทย์อย่างมาก เป็นอันว่าแพทย์ลงมติยกเลิกการผ่าตัด ส่วนท่านเจ้าคุณก็ไม่มีอาการเจ็บปวดทรมานใดๆมารบกวนอีก นี่แหละอำนาจจิตในพระพุทธศาสนา มีความดีวิเศษอย่างนี้ และการที่จะปฏิบัติให้มันเกิดอำนาจอันมหัศจรรย์ขึ้นมาได้นั้น มันอยู่ที่จิตใจดวงเดียว ผู้ปฏิบัติจิตเป็นคนจริงทำจริงหรือเปล่า ถ้าเป็นคนจริง เวลาทำอะไรทำจริงๆจังๆไม่เหลาะแหละเหลวไหล มันก็ต้องได้ของจริง ถ้าเป็นคนทำอะไรโลเลไม่จริงไม่จัง ก็จะได้แต่ของไม่จริงไปประดับตน แล้วเขาจะกล่าวตู่ว่าการปฏิบัติที่ทำให้เกิดอำนาจพลังจิตเป็นเรื่องเหลวไหลไม่มีใครทำได้หรอก อันหนึ่งช่วงเวลาที่ท่านปฏิบัติธรรมอยู่บนภูผาแด่นเป็นเวลานาน วันหนึ่งทราบข่าวว่า หลวงปู่ชอบฐานสโม ธุดงค์มาพักแรมอยู่ที่บ้านป่ายางนาด จึงไปฝากตัวเป็นศิษย์อยู่กับหลวงปู่ชอบ1 พรรษา ซึ่งทำให้ท่านเข้าใจวิธีปฏิบัติอย่างลึกซึ้ง สามารถแก้ไขจิตใจของตนเองจนหลุดพ้นกิเลสไปเป็นข้อๆไม่ติดไม่หลงอีกต่อไป สามารถเอาจิตใจให้รอดจากกิเลสร้ายๆได้มากพอสมควรทีเดียว